มันเป็นสตรอเบอรี่ที่เราปลูกเองนะคะทุกคน ปลูกจากที่บ้านนะคะ เป็นไร่สตรอเบอรี่
ก็คือฉากสวยแล้ว ก็จะมีคนเข้าไปก็จะสวยกว่าเดิม
นั่นแน่เข้าไปแอบมอง เรากำลังมาดูเบื้องหลังเออแพรพันช์ ถ่ายรูปนะคะ อุ้ย
ไม่ค่อยเมื่อยค่ะ ไม่ค่อยเมื่อยเลยจริงๆนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายรูปรวม เป็นรูปช็อต ช็อตช็อตเป็นช็อตรวม วิ่งวับมาก ทุกคนคะ ตอนนี้พี่เปเป้ถ่ายอยู่ ลีดของเรามีความมั่นใจ ความเท่ เมื่อกี้มีรูปที่พาเราถ่ายด้วยนะ อยากจะแปะให้แต่ว่ามันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันเท่เกินไป
เราก็มารอหลีถ่าย เอ็ม วี ซี
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลยมาแช่ลูกบอล
ใช่
พอแช่แล้วพอพาสุดปัง ใช่ ก่อนที่จะถ่ายแดนซึ่งเราต้องไปย้าย location ด้วย
ยายา
นะคะเป็นขนมที่เราไม่ได้ทำนะคะ คนที่เรากำลังจะซ้อมเต้นแต่เขาอะเปิดปิดเปิดปิดเพลงอยู่เลย เราไม่ได้เต้นสักทีทุกคน